Louis Lee. Yep. Cause I ain't the one, but I get it done. Riding out west with the rising sun. Hat in the sky, hand on my gun. Hat in the sky, hand on my gun. Don't tell nobody that I'm carrying weight. I have to hustle to make it, Lord, for heaven's sakes. Knowing that I've never been the type just to bow down and wait. No.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง giftk.pitcha ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองค่ะ นั่นหมายความว่าเรากำลังจะไปเที่ยวกัน เย้ ซึ่งครั้งนี้นะคะกิฟก็จะเดินทางไปที่จังหวัดน่านค่ะ ครั้งนี้นะคะเราจะเดินทางด้วยกันทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนค่ะ โดยจะบินโดยเครื่องบิน Air Asia ค่ะ ไฟล์นะคะ เจ็ดโมงสี่สิบ ก็จะถึงนู่นประมาณ แปดโมงห้าสิบ เดินทางโดยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปทานกาแฟเติมพลังก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่น่านค่ะ
สำหรับทริปนี้นะคะ เราก็จะเดินทางในรูปแบบที่ขึ้นไปข้างบนสุดก่อน แล้วก็วนลงมาข้างล่างค่ะ ซึ่งวันแรกนะคะ ก็จะขึ้นไปที่สะปันปัว แล้วก็ลงมาบ่อเกลือในวันที่สอง สุดท้าย สาม สี่ เราก็จะลงมาอยู่ที่อำเภอเมือง แล้วก็กลับบ้านกันค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาของอาหารที่กิฟได้ออเดอร์ไว้ล่วงหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้ทางสายการบินก็เปิดให้รับประทานอาหารบนเครื่องบินได้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูข้าวมันไก่เองค่ะ landing ถึงสนามบินปั๊บก็เดินเข้ามาในตัวอาคารได้เลยค่ะ ซึ่งกิฟนะคะก็เช่ารถเอาไว้นะคะของ Avis ซึ่งเคาน์เตอร์ Avis เองเนี่ยก็จะอยู่ที่ซ้ายมือ หลังจากเดินเข้ามาในอาคารเลยค่ะ ก็จะเห็นง่ายๆเป็นเคาน์เตอร์สีแดงเดินมาติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับรถได้เลยค่ะ ซึ่งครั้งนี้กิฟก็จองรถเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ได้ Toyota Altis มาค่ะ สบายๆเลยค่ะขึ้นเขา รับรถเรียบร้อยเราก็ตรงดิ่งมาที่ที่แรกของเราเลยค่ะ เริ่มต้นทริปด้วยนาตาทาคาเฟ่ค่ะ ลงจากเครื่องมาก็หาน้ำเย็นๆทานซะหน่อย บรรยากาศคือสุดว้าวมากค่ะ คือมองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียว สีฟ้า สีขาว ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูน้ำปั่น เมนูกาแฟชาอะไรพวกนี้ค่ะ ต่อไปก็ไปทานข้าวกันต่อเลยค่ะ ไปแวะที่ก๋วยเตี๋ยวลอยฟ้าหรือว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่ดอยกวางนั่นเองค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็คือไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะ เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาทั่วไปเลย สิ่งที่ได้คือบรรยากาศเหมือนนั่งกินอยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ อิ่มแล้วก็พร้อมลุยต่อค่ะ ต่อไปเราจะไปโค้งเลขสาม ซึ่งเป็นไฮไลท์ของจังหวัดน่านเลยนะคะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปที่จุดนี้ มองจากมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนมายืนถ่ายรูปกัน ซึ่งตรงนี้นะคะ มันจะมีซุ้มอยู่ข้างๆ หรือเป็นเรียกว่าเพิงก็ได้นะคะ มีพี่สองคนคอยให้บริการถ่ายรูปอยู่ ซึ่งเขาไม่ได้คิดค่าบริการเลยนะคะ อันนี้คือแล้วแต่จะให้หรือน้ำใจเราเลย พี่เขาก็จะถ่ายรูปให้เราแบบจนกว่าจะพอใจอ่ะ กดรัวๆเลย แต่ก็ไม่ได้นานมากนะคะ ก็คือเกรงใจเขา แต่รูปที่ได้ออกมาก็คือสวยมากวิ่งขึ้นไปข้างบนอีกก็จะเป็นโค้งพับผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนจะมาแวะถ่ายรูปกัน เพราะเป็นวิวจากมุมสูงเลย ซึ่งทางนะคะค่อนข้างเหมาะเลยค่ะที่จะเรียกว่าพับผ้า เพราะค่อนข้างที่จะทบไปทบมาจนใครเมารถเนี่ยเตรียมยาเมารถเลยนะคะ บอกเลยว่าอ้วกแน่ๆ เอาจริงจุดนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ อันนี้ไม่ต้องแวะก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่วิวถ่ายรูปจากมุมสูงเพื่อให้เห็นเอ่อโค้งของถนนที่มันโค้งไปโค้งมาแค่นั้นเองค่ะ จริงๆมันก็คล้ายๆกับโค้งเลขสามแหละต่อไปเราก็จะมากันที่หลงเขาคาเฟ่ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่ใครๆเขาว่าต้องมานะคะ ถ้ามาน่าน ก็บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็ไม่ได้สวยมาก เพราะว่าลำธารหรือแม่น้ำที่มันไหลผ่านเนี่ย มันเป็นสีแดงนะคะ เพราะตอนนี้ฝนตกหนักแล้วดินโคลนจากภูเขามันก็ไหลลงมาแบบนี้เลยค่ะ แต่ก็เป็นฟีลร้านที่แบบมาเหมือนแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาหารเบเกอรี่ต่างๆของเขาอ่ะค่อนข้างรสชาติดีเลยค่ะ อร่อยแล้วก็ถูกปากกิ๊บมาก ราคาก็ไม่ได้แรงเกินไปนะคะ ก็ราคาของคาเฟ่ทั่วไป มาลองแวะกันดูนะคะ ถ่ายรูปก็สวยไปอีกแบบนึงค่ะตอนนี้ก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ ก็มุ่งตรงเข้าสู่ที่พักเลยค่ะ เพราะว่าเย็นกว่านี้เดี๋ยวจะเดินทางขึ้นข้างบนลำบาก เราจะมาพักกันที่สปันซีวิวนะคะ ซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านสปันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าของเขานะคะ ก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเห็นสะพานที่เป็นจุดไฮไลท์ที่คนมาถ่ายรูปกันเนาะ กิ๊บไม่ได้ถ่ายตรงทางขึ้นไปบนที่พักเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้ดินโคลนถล่มปิดทับทางเข้าค่ะ เลยขึ้นไปไม่ได้ต้องเอารถจอดไว้ข้างล่าง แล้วก็ให้ทางที่พักมารับขึ้นไปค่ะ จะพาทุกคนมาดูห้องกันนะคะ นี่ก็คือเป็นบ้านหลังที่หนึ่งที่กิ๊บจองมานะคะ ก็ภายในห้องก็จะมีที่นอน แล้วก็มุ้งนะคะ กันยุงกันแมลงต่างๆ ซึ่งห้องเนี่ยจะเป็นพัดลมอย่างเดียวนะคะ ก็มีพัดลมให้ตัวหนึ่ง ปลั๊กไฟ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เอ่อ มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ จะอยู่ติดกับตัวที่ห้องพักที่เรานอนเนาะ จะเป็นด้านนอกค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำเขาก็มีให้ครบเลยค่ะ สบู่ ยาสระผม มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ แล้วก็ชักโครกอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศกันนะคะ นี่ก็เป็นวิวจากที่พักของกิฟเองค่ะ สวยมาก คือบรรยากาศตอนเช้าคงจะดีมากค่ะ เพราะมันจะมีหมอกด้วย แต่ว่าตอนกลางคืนก็คือไม่ไหวเลย เสียงแมลงต่างๆ จิ้งหรีดร้องดังมาก อันนี้กิฟก็สั่งหมูกระทะไว้สำหรับมื้อเย็นของเรานะคะ ก็สั่งกับที่พักได้เลย หมูกระทะชุดละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับสองคนค่ะ ให้ไม่เยอะมากนะคะ ถ้าไม่อิ่มก็สามารถซื้อขนมเพิ่มที่ร้านของที่พักได้เลยค่ะสตาร์ทวันที่สองนะคะ วันนี้นะคะกิฟก็จะเช็คเอาท์ออกจากสปันซีวิวลงไปพักที่ปัวกันค่ะ ซึ่งที่แรกที่จะไปของวันนี้นะคะ ก็คือหยุดเวลาคาเฟ่นั่นเองค่ะ ซึ่งหยุดเวลาคาเฟ่นะคะ ก็จะอยู่ขึ้นข้างบนไปจากที่พักของสปันซีวิวไปนิดนึงค่ะ ก็ขับรถขึ้นมาได้เลยทางไม่แย่นะคะ ก็จะเป็นทางแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีที่จอดรถให้กว้างขวางค่ะ หยุดเวลาคาเฟ่นะคะ ถือเป็นไฮไลท์ของบนสปันเลยค่ะ ใครไม่มาถือว่าพลาดมากค่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตั้งคาเฟ่เป็นชื่อว่าหยุดเวลา วิวสวิตเมืองไทยมีอยู่จริงที่นี่ค่ะ ที่ต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือบ่อเกลือสินเธาว์ค่ะ แต่ว่าโชคร้ายนะคะ เรามาในช่วงของเข้าพรรษา ซึ่งที่นี่นะคะไม่เปิดนะคะ ก็ ก็ว่าอยู่ทำไมเดินมาแล้วเงียบจังเลย อดดูไปนะคะว่ากรรมวิธีในการทำเกลือของเขาเป็นยังไง เพื่อไม่ให้เสียเที่ยวนะคะ ก็แวะซื้อของฝากไปเลยจ้า ที่นี่นะคะของฝากมีเยอะมาก เป็นผลิตภัณฑ์จากเกลือนะคะ แล้วก็ดีด้วยค่ะ มีทั้งเกลือสปาเท้า สครับผิว ขัดผิว มีหมดเลยค่ะ หอมมากค่ะไอตัวนี้ จะเป็นผลิตภัณฑ์เกลือสครับผิวนะคะ แล้วก็ทำเป็นกลิ่นต่างๆ เสร็จแล้วเราก็มุ่งตรงขึ้นไปจุดสูงสุดของภูเขาลูกนี้เลยค่ะ จุดชมวิวดอยภูคา หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นั่นเอง ที่นี่นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมาก เป็นเหมือนจุดถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวค่ะ เป็นจุดสูงสุดเลย จะเห็นแต่ภูเขาท้องฟ้าค่ะ แบบสุดลูกหูลูกตาก็คือมีแต่สีเขียวแล้วก็ภูเขาแบบนี้เลยค่ะ แต่แย่หน่อยวันนี้ฝนกำลังจะตกนะคะ ก็เลยจะมีเมฆฝนที่ครึ้มๆ แต่ก็ดูสิคะ สวยมากๆเลยนะคะ เริ่มหิวกันแล้วค่ะ ก็มาทานอาหารกลางวันกันที่ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังอยู่นะคะ ซึ่งอาหารเขาตัวชูโรงเลยเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับเห็ดนั่นเองค่ะ ก็บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้นะคะ มีอาหารของหวานของคาวขาย เมนูน้ำต่างๆ แล้วก็นี่ค่ะ มีไวน์ด้วยนะคะ มองไปรอบๆนะคะ ก็จะเป็นวิวนานะคะ ทุ่งนาด้านล่าง ร้านอาหารของเขาก็จะมีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะคะ แล้วก็เป็นโซนป่าค่ะ นี่ค่ะเมนูของเขานะคะ ก็ราคาบางอย่างก็ถือว่าแรงนะคะ แต่ก็บางอย่างเนี่ยมันเป็นไฮไลท์จริงๆ ก็ต้องสั่งมาลองทานกันค่ะ ที่กิฟแนะนำเลยนะคะ ถ้ามาร้านนี้กิฟอยากให้สั่งตัวนี้เลยค่ะ เห็ดชุบแป้งทอด แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือพิซซ่าเห็ดค่ะ รสค่อนข้างโอเคมากๆเลย จะมีชีสหน่อยๆ ทานกันเสร็จแล้วก็มุ่งหน้ามาเช็คอินที่พักที่ต่อไปของเราในปัวเลยนะคะ ก็คือ โกโก้วัลเล่รีสอร์ทนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะ กิฟประทับใจที่สุดเลยค่ะ บริการดีมาก ที่พักของเขานะคะ ก็จะมีคาเฟ่ด้วยค่ะ จะอยู่ด้านซ้ายมือของที่พักคาเฟ่ของเขานะคะ ก็จะเป็นร้านค่อนข้างใหญ่แล้วก็หอมมากค่ะ ภายในร้านนะคะ ก็จะมีอาหารขนมเบเกอรี่ต่างๆ แล้วก็น้ำขายค่ะ รวมถึงของฝากที่เป็นผลิตภัณฑ์จากโกโก้ที่เขาทำเอง พามาชมบรรยากาศในห้องกันบ้างค่ะ ซึ่งเปิดเข้ามานะคะ สิ่งแรกที่ประทับใจเลยคือสะอาดและหอมมากค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีผ้าเช็ดตัว เตารีดให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็ใหญ่พอสมควรค่ะ มีผลิตภัณฑ์ที่เขาทำขึ้นมาเอง ซึ่งทำจากโกโก้ค่ะ มีกลิ่นหอมมากๆ ครีมอาบน้ำ ยาสระผม ครีมนวด แล้วก็โลชั่นค่ะห้องที่กิฟเลือกมานะคะ จะเป็นห้องประเภท Coco Blue ค่ะ เป็นวิวภูเขาแล้วก็ห้องขนาดกว้างประมาณ สี่สิบแปด สแควร์เมตรนะคะ ห้องนี้นะคะ ราคา สามพันสองร้อย บาทต่อคืน รวมอาหารเช้าค่ะ แล้วก็ที่พิเศษเลยคือนี่ค่ะ มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะที่นี่นะคะ เข้ามานะคะ เขาก็จะให้เป็น Welcome Set แบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากของที่พักเองนะคะ ให้ชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทุกอันเลย แล้วก็ราคาจะบอกว่าแต่ละอันค่อนข้างแพงนะคะ แต่เขาก็ให้เรากินฟรี เราก็จัดเต็มแบบไม่เหลือเลยค่ะ รวมถึงนี่ค่ะ มินิบาร์ทั้งหมดนะคะ ที่มีอยู่ในตู้เย็นเขาให้ฟรีหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะน้ำเปล่า โค้ก เป๊ปซี่ แล้วก็ขนมแบบนี้เลยค่ะ อร่อยนะคะ ต้องกินค่ะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ ก็เดินทางเข้าสู่วันที่สามแล้ว เช้านี้นะคะ มี activity ทำค่อนข้างเยอะ ก็มาเติมพลังที่มื้อเช้ากันก่อน ซึ่ง รายอาหารเช้าของเขาก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ไส้กรอกข้าวต้ม อาหารพื้นเมือง แล้วก็ นมซีเรียลกาแฟมีหมดเหมือนโรงแรมทั่วไปเลยค่ะ และที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟเป็นโกโก้ร้อนให้กินด้วยนะคะ อันนี้ก็ฟรีเหมือนกันค่ะ จะบอกว่าอร่อยมาก เข้มข้นสุดๆ กิฟซื้อเวิร์กช็อปกับทางที่พักไว้นะคะ ขั้นแรกเราก็มาที่สวนโกโก้กับพนักงานค่ะ
สวนตรงนี้จะเป็นสวนสาธิตของเรานะคะ ซึ่งต้นทั้งหมดที่เห็นในสวนอายุของต้นจะอยู่ที่ สิบ ปีเข้า สิบเอ็ด ปีค่ะ โกโก้เริ่มตั้งแต่การเพาะปลูกจะใช้ระยะเวลาประมาณ สาม ปีเขาจะเริ่มให้ผลผลิต โดยที่ต้นประมาณนี้ หนึ่ง ต้นเนี่ยสามารถผลิตดอกได้ประมาณ สองแสน ดอกต่อต้นต่อปีเลย สังเกตง่ายๆในหนึ่งต้นนะคะ มันจะมีทั้งดอกที่เพิ่งออกผลที่กำลังจะโต ผลที่โตแล้วและผลที่สุกแล้วในต้นเดียวกัน
อันนี้คือดอกที่มันออกมาจากต้นอันนี้คือปกติเหรอ
ใช่ค่ะ ปกติเลย อันนี้เลย อันนี้จะเป็นดอกของเขาค่ะ
โห
อันนี้พี่เขาก็มีปลอกผลโกโก้แล้วก็ให้ทานสดๆเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับกิฟมาก ไม่เคยชิมผลจากต้นมาก่อนแบบสดๆแบบนี้เลยค่ะ
ยามเช้าดวงดาว ลาลับหาย
เปรี้ยวไหม มันเป็นไง เอาเลย
เหมือนกินมะม่วงเปรี้ยวๆหวานๆ
รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ
เสร็จจากสวนแล้วก็มาต่อกันที่เวิร์กช็อปสองนะคะ ทำช็อกโกแลตบาร์ เข้ามาในห้องเวิร์กช็อปนะคะ ก็จะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้รอเราเลยค่ะ ก็ใส่ผ้ากันเปื้อน แล้วก็ให้ทำช็อกโกแลตบาร์ อันนี้ก็จะเป็นการ warm อุณหภูมิให้กับช็อกโกแลตก่อนที่จะบีบลงไปในแม่พิมพ์ของช็อกโกแลตนะคะ เวิร์กช็อปหนึ่งนะคะ เขาก็จะให้เราทำแค่สองบาร์นะคะ ก็นี่ก็เป็นการบีบ ลงไปในแม่พิมพ์ของเขาเลยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ แต่ค่อนข้างเลอะเทอะ บีบเสร็จนะคะ ก็ให้พี่เขานะคะ เคาะไล่อากาศให้มันเรียบเนียนแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาตกแต่งหน้าช็อกโกแลตบาร์ของเราได้เลย มาต่อกันที่ร้านกาแฟบ้านไทลื้อค่ะ อันนี้นะคะ บรรยากาศร้านเขาจะจัดค่อนข้างคล้ายๆสไตล์ล้านนา มีผ้าผูกไว้ มีโคมแบบนี้เลยค่ะ กาแฟของเขานะคะ ก็หอมกรุ่นทั่วร้านเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็เป็นวิวทุ่งนา มี มีที่ให้นั่งตรงกลางทุ่งนาตรงนั้นด้วยนะคะ บรรยากาศร้อนแต่มีลม ไปกันต่อแบบไม่พักค่ะ ต่อไปเราจะมากันที่วัดภูเก็ตค่ะ วัดนี้ก็เป็นวัดดังนะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็ค่อนข้างสวย ภายในอุโบสถเขาก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง วาดรอบๆเลยค่ะ สวยงามมาก เดินทะลุผ่านมาข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นวิวทุ่งนากว้างแบบนี้เลยค่ะ เป็นทุ่งนาขั้นบันได แต่ตอนกิฟไปมันปิดนะคะ กิฟไม่สามารถลงไปดูข้างล่างได้ ก็จะชมได้แต่ข้างบนค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะ เราก็เข้าสู่ตัวเมืองแล้วนะคะ ก็มาแวะ ร้านอาหารเฮือนเจ้านางหรือเรือนเจ้านางก่อนเข้าแวะที่พักที่สามค่ะ ร้านนี้นะคะก็ติดแม่น้ำน่าน แต่น้ำตอนนี้ก็สภาพแบบที่เห็นเลยค่ะ ช่วงที่กิฟมาก็พอดีกับช่วงที่เขามีแข่งพายเรือยาวกันนะคะ ก็บรรยากาศคึกคักน่าดูเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเมนูอาหารของทางร้านนะคะ มีไม่เยอะค่ะ ที่น่านนะคะ มะแขวนถือเป็นชื่อดังของเมืองน่านเลยค่ะ ใครชอบทานรสชาติของมะแขวนลองสั่งปีกไก่ทอดมาทานกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขับรถมาเช็คอินที่พักที่สุดท้ายค่ะ สีนวลหลอด ที่พักน่ารักอยู่นะคะ อันนี้ก็เข้ามาก็ต้องถอดรองเท้าก่อน เดินตรงเข้ามาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นบริเวณของล็อบบี้ค่ะ ก็จะมีสินค้าขาย แล้วก็มุมของกาแฟ บริการอยู่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นพักผ่อนให้ลูกค้าได้มานั่งอ่านหนังสือเล่นเกมดูทีวี ได้เงียบสงบแบบนี้เลยค่ะ
กล่อมขวัญในยามนิทรา มีเรื่องราวของวันก่อน
ที่นี่เขามีบริการห้องซักผ้าแล้วก็ห้องครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ จะอยู่ด้านหลังนะคะ เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นครัวให้ทำกันแบบนี้เลย ซึ่ง low season ก็จะไม่มีอาหารเช้าบริการให้นะคะ สามารถซื้ออาหารสดหรืออาหารข้างนอกมาทำก็มีตู้เย็นส่วนกลางให้ค่ะ และก็จะมีตู้ซักผ้านะคะ ค่าบริการ สามสิบ บาท สามารถไปแลกเหรียญที่ล็อบบี้ได้เลย แล้วก็ซื้อผงซักฟอกที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ ซักเสร็จแล้วก็เอามาอบแห้งเลยค่ะ รอประมาณ สิบ นาทีผ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกิฟพาไปชมห้องกันค่ะ ซึ่งห้องที่กิฟจองมานะคะ เป็นห้อง สองหนึ่งสี่ Chic Room ค่ะ ราคาห้องอยู่ที่ Low Season หนึ่งพัน บาท แล้วก็ถ้า High Season หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ราคาถูกมากเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศห้องของ Chic Room นะคะ จะเป็นโทนสีครีมๆขาวๆ เป็นสไตล์ชิคๆค่ะ มาถึงในส่วนของห้องน้ำกันบ้างนะคะ เปิดไฟเข้ามาก็ห้องน้ำไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็จะมีผ้าเช็ดตัวใส่ถุงผ้าไว้ให้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็พวกครีมอาบน้ำสบู่ยาสระผมที่สำคัญมีไดร์เป่าผมด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความน่ารักของที่พักค่ะ เขามีถุงผ้าสำหรับใส่ไปช้อปปิ้งด้วยค่ะ มาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอทำตัวเหมือนสไตล์คนเมืองน่านหน่อยค่ะ เช้านี้เราก็ปั่นจักรยานกันมานะคะ เพื่อไปกินข้าวเช้ากันค่ะ แล้วก็ปั่นรอบๆเมืองเลย ขับมาทานอาหารเช้ากันที่ร้านเลิศรสนะคะ เป็นร้านเก่าแก่ของที่นี่ค่ะ ก็จะมีอาหารพวกติ่มซำโจ๊ก ข้าวต้ม ก๋วยจั๊บต่างๆ ให้ทานกันนะคะ เสร็จแล้วพวกเราก็ปั่นมาที่วัดภูมินทร์ต่อเลยค่ะ ตอนนี้วัดภูมินทร์ก็บูรณะหลังคาอยู่นะคะ แต่ก็สามารถเข้าอุโบสถได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปู่ม่านย่าม่าน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดภูมินทร์เลยค่ะ ซึ่งภายในอุโบสถเขานะคะ ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนัง ชื่อว่ากระซิบรักบรรลือโลกค่ะ เป็นตำนานที่ว่าคู่รักไหนที่มาขอพรที่นี่ก็จะสมหวังในความรักและก็มั่นคงยืนยาวค่ะ ถัดจากวัดภูมินทร์ก็เดินต่อมาถ่ายรูปกันที่ซุ้มลีลาวดีค่ะ ซึ่งก็เป็นจุดไฮไลท์ของวัดนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปก็เดินข้ามถนนไปที่วัดหัวข่วงเลยค่ะ วัดนี้นะคะก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าภายในของเขานะคะ สวยงามมาก แล้วก็เป็นวัดที่สงบมากค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ ภายในอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งอยู่อย่างนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่สุดท้ายของที่เมืองน่านนะคะ ก่อนกิฟจะบินขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ ร้านของฝากต้นน่านค่ะ ก็จะอยู่ไม่ไกลจากสนามบินเลย เรียกได้ว่าซื้อของเสร็จปั๊บแพ็คเข้ากระเป๋าแล้วก็เตรียมเช็คอินขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ อ๋อ ที่ร้านเขารับคนละครึ่งด้วยนะคะ ถ้าใครมีก็สามารถใช้ที่นี่ได้เลยค่ะ ที่ร้านเขาก็จะมีขายสินค้าทุกประเภทเลยค่ะ ทั้งของกิน เสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ค่ะ ก่อนปิดคลิปไปนะคะ กิฟก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายของทริปนี้กันหน่อยค่ะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายต่อคนนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบสาม บาท อันนี้ก็คือกิฟหักเครดิตที่กิฟยังมีเหลืออยู่นะคะ ถ้าราคาจริงๆแล้วตก สี่พัน กว่าบาทค่ะ แล้วก็ที่พักนะคะ สามที่รวมแล้วประมาณ สามพัน บาท แล้วก็ค่าเช่ารถ เจ็ดร้อย บาท ค่าน้ำมันอีกคนละ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ค่าของกินของฝากจิปาถะรวมๆประมาณ สามพัน บาท ก็อันนี้รวม total ของกิฟ หกพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายขอบอกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนในการใช้ด้วยนะคะ
ฉันมี